ที่นี่คือโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในเมืองแซนโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้เขามาฉีดวัคซีนให้ถึงที่โรงเรียนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะสามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุ 5 ขวบขึ้นไปค่ะ
Nathan, I'm gonna go ahead and clean your arms, okay? It's gonna be a little cold, but it's a little wipe, okay? You can go ahead and pull up your sleeve. It's whichever you want to do, okay? It's a little cold, huh?
อ่าฮะ
Yeah. Do you mind facing a little forward real quick? So there you go.
อ่าโอเค
And then just keep it relaxed, okay?
โอเค
Keep your arm. You want to close your eyes? Yeah. Count to 5 seconds and then it'll be done. Count to 5 seconds. It's not even.
You see? You haven't know anything. Very quick. <laughs> Good job.
You did very well.
Yay! You get Pfizer, right?
Yes, Pfizer. So at 4:50.
Okay, thank you. อ๋อฉีดวัคซีนแล้วเขามีขนมกับมีของเล่นให้ด้วยค่ะ อ๋อ น่ารักจังเลยฮะ อ๋อ
ถือว่าเป็นการบริการที่ประทับใจมากเลยนะคะ มาฉีดให้ฟรีถึงที่โรงเรียน แล้วโรงเรียนก็อยู่ใกล้บ้านแค่ประมาณ 2-3 นาที <laughs> ก็ รวดเร็วมากค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบก็ใช้เวลาไม่เกิน 40 นาทีนะคะ มาถึงก็มาลงทะเบียนโดยที่ไม่ต้องทำนัดมาก่อนนะคะ walk in เข้ามาเลย แจ้งชื่อเสร็จชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บ ก็ได้รับการฉีดเลยค่ะ พอฉีดเสร็จก็นั่งคอยรอดูอาการ 15 นาที ระหว่างรอดูอาการก็มีของเล่น มีน้ำดื่ม มีขนม แล้วก็ให้เด็กได้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ ตอนนี้คือเริ่มต้นให้ฉีดได้ตั้งแต่อายุ 5 ปีขึ้นไปก็ฉีดได้ฟรีเลยค่ะ น้องเนธานได้รับไฟเซอร์ไปนะคะ ก็รอดูอาการแล้วไม่มีอาการใดๆค่ะ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น ก็กลับบ้านได้ค่ะ อีก 3 สัปดาห์มารับเข็ม 2 ค่ะ